เกือบแล้วเกือบแล้ว อือหือนั่นน่ะ ยัง
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน ห้วยบง
มาทำอะไรพี่
ไปเอาไก่
เอาไก่มาเลี้ยงนั่นเองนะครับ
มาใช่ครับเอามาเลี้ยงเอาไข่มันนะ
เอามาเลี้ยงมากินครับเอาไก่มากิน แล้วพี่เอามาเลี้ยงกี่ตัวตอนนี้จะเอามากี่ตัวครับ
ยังไม่รู้ครับต้องมาดูก่อน
เอาไปดูก่อน
เป็นคอนโด
ดู
คอนโดคนเหรอ
ผมเป็นคนสั่งให้เขาผมลงมาผมต้องคัดเอาก่อนไก่
อืม
ผมเอาเฉพาะไอ้ที่หงอนมันแดงๆเนี่ย
ครับพ่อผมไม่เลี้ยงพ่อผมกลัวมันเหม็นหมู
พร้อมไข่ นี่ถ่ายเลยถ่ายเลยนี่
เหม็นขี้หมู ปุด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 
ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ไอ้ตัวนี้เป็นตัวที่ทำมาหากินเลี้ยงเพื่อนเนี่ยตัวเนี้ย้
ครับ อืม อืมโอ ตัวอย่างใหญ่ อุบอุบอุบ
บอกได้บอกขึ้นรถลงรถได้เนี่ยตัวเนี้ยบอกได้กว่าคน
ครับ อืม อืม
ซื้อมาอย่าง
ครับ
ละพัน
อืม
ไอ้พันขาวกับพันแดง
อืมโอ้ย อ้วนดีใช่ปะ อืม
เรามีตัวเล็กอีกนี่ตัวเล็กอีกนี่พันเดียวกันตัวเล็ก
ใช่ไหมครับ อืม โอ้ตีปั๊บแป๊บอู้
ถ่ายไป
ละเดี๋ยวพ่อบอกเดี๋ยวหลังๆจะมาเดี๋ยวจะลงมาใหม่อยู่เพราะไก่มันหมดอายุแล้วด้วย
เดี๋ยวได้ เอาไข่ไปด้วยนะเอาไข่ไปด้วยนะ ครับผม
ไม่ค่อยไข่แล้ว
อันนี้มันไก่สุดพึ่ง
ใช่ครับ
ถ้าไม่ค่อยไข่นี่กินได้ไหม
ฮะ
ถ้าหมดอายุไม่ค่อยไข่
กินได้บางคนก็เอาจับไปกินก็มี
ไอพ่อเจ้าอาชีพทำงานอะไรครับ
เป็น เป็นผอครับผอกศนแต่เกษียณแล้ว
โอ้ เพราะว่าแถวนั้นผมไปบ่อย
นั่นแหละครับ บ้านที่มันเป็นบ้านสวนนะครับอยู่ตรงทุ่งนาน่ะ
ครับครับครับ
แล้วพอหลังจากนี้นะครับเราก็จะย้ายไก่นะครับ แล้วก็คอนโดไก่นะครับ ย้ายไปที่บ้านพี่บอมเลยนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ย้ายเข้ากระบะหลังรถครับของเต็มไปหมดเลยนะครับระหว่างทางนี่ก็เอาไผ่ร่วงลงข้างถนนนะครับผมก็เลยต้องพากันลงไปเก็บเลยนะครับ
เออโอ้โหเพิ่งออกมายังเปียกๆอยู่เลยเนี่ย
ครับเปียกๆครับ
ดูดิเป็นเลือดมันติดอยู่เนี่ย
อีกอาทิตย์กว่าๆนี่ไงครับแผงละ120ได้เลยครับผม
ปี
นี่ละเสานี่เสานี่จะดับนะ เอาวางเลยสิแคบเอาขนาดไหน
ให้มันขนาด
ครับ
ประมาณ
ทำในคานนี่บ่
ประมาณนี้แล้ว
ขอตะปูกับนั่นได้เปียงครับมะ
ได้ปะ เดี๋ยวลงนิดนึง ว่าเจ้าถ่ายกล้องอย่างเดียวพอ รายการเรามีสาระ EP นี้ชื่อว่า
ห้ามให้โดนฝนโดนลมอะไรเงี้ยไม่งั้นไก่จะไม่มีไข่ออกมาให้เราได้กินนะครับผม มันก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับผมคอนโดไก่นะจ๊ะ
เรา มีภารกิจ
ตอนนี้กำลังหาไก่อยู่นะครับ
ใช่
วันนี้ไปซื้อปุ๋ยมาเราจะหว่านข้าวแต่ว่ามันไม่มีอะไรกินตอนเย็นไงมันอยากได้อะไรแบบว่าย่างๆปิ้งๆก็เลยจะไปหาซื้อไก่สดที่เจ๊แดงข้างวัด
เออ เออ
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่า
ตอนแรกเราไปซื้ออะไรนะ ที่ไก่โอ่งใช่ไหม เจอคนขับบอกรถเสีย
อารมณ์เสียใส่กูเหี้ยอะไรวะ
อ๋อรถเสียรถเสีย
รถเสีย
สวยอะ
ทีนี้เราขี่แล้วตอนนี้เราอยู่ในบ้านหนองกาครับแล้วก็ได้พิกัดว่าอะไรนะ
เจ๊แดงข้างวัด
เจแหล่ข้างวัดเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามีไหมไก่เจแหล่ข้างวัด เพื่อจะมาทำเมนูไก่อบฟางวันนี้นะครับต้มไก่ ภารกิจของเราวันนี้เจแหล่ข้างวัดตอนนี้วัดไหนวะ
แล้วเราก็มาตามหาไก่ที่หายไปนะครับสุดท้ายเราก็มาเจอร้านที่ต้องการนะครับซึ่งอยู่ในบ้านของย่าลังกานั่นเองนะครับ ก็คือร้านนี้นะครับ ไปดูกัน
เจ๊ทอง อย่างดีเลยเนี่ย
70
ตัวละ 70 บาท
แบบมาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัวนึงนี่จากรู้ครับ
เดี๋ยวดูด้วย
ไปสร้างให้ผมนะตัวใหญ่
โอ้เนี่ยโอ้ย
เราเอาตัวใหญ่
ตัดหัวเรียบร้อย
โลครึ่งประมาณ เท่าไหร่
เอาตัวใหญ่ไปต้ม แล้วเราก็เอาตัวน้อยไปย่างตัวน้อยก่อน ตัวน้อยมันจะว่าเล็กๆก็ใกล้ผม อบฟางไปสั่น
โมง เอาตัวเล็ก
แต่ว่า
ตัวนี้ง่ายอยู่นะจ้ะง่าย
ตัวใหญ่ต้มตัวเล็กย่างถูกต้อง
ตัวนี้ก็ได้อยู่นะตัวนั้นหัวไป
แล้วทำไมไม่เอาตัวใหญ่ทั้งสองตัว
อ๋อกะเพราเกิดทอดเนาะ ไม่การอบอ่ะเพื่อไม่
ใช่เผื่อมันไหม้อย่างนี้เนาะ
12 14
ที่ทุ่งนาเลยนะครับ
ไปอีก
คลุกกันคลุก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 
ตามมันตามเข้ามาเลย ไม่ ทางออกยังน่ากลัวด้วยสัตว์ หมามึงไปแล้วไอ้เหี้ย
เชี่ยโดนแกล้งแค่นี้ไม่เครียดวะ
โยนลงน้ำ เครียดเหรอ
ไม่เครียดเสียแล้ว
จำเสย
โอ้โหมันเป็นขี้เลื้อนก็เลยอาบน้ำสบายนี่เห็นข้างหลังมันไหมล่ะ
อ๋อ อาบน้ำแต่ ดีนะมันว่ายน้ำได้
หมามันว่ายน้ำได้เหรอ
มันว่ายได้ทุกตัวแหละมันมีหมาตัวไหนว่ายน้ำไม่ได้บ้างไหมวะ เอออยากรู้เหมือนกันว่าหมาส่วนใหญ่หมามันว่ายน้ำ ก็ต้องขึ้นมาอยู่แล้วคุณนึกว่าแบบจมเลยชิบหาย คือมืดนะพี่
โอเคครับ เดี๋ยวจะพามาเอา ไอ้นี่ครับ
มืดมืด
เอากล้วย
เอากล้วยไปทำอะไรครับ
ไม่ใช่เอาไป เป็นเชือกแบบรัดที่เราจะย่างไก่เพราะเราไม่มีวัตถุดิบครับเราอยู่ที่สวน
อ๋อ อืม
นะครับเดี๋ยวตอนย่างเดี๋ยวทำให้ดูครับผม
ไป จัดการ โอ้รกมากเลยพี่ต้องค่อยๆไปค่อยๆไปมันมืดมันมืด
แต่พอดีฝนตกก่อน แล้วก็ได้ไปหว่านปุ๋ยด้วย
ฝน จะตก
ก็เลยไป เก็บเตามาได้พอดี
เออ แปะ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 
เห็นไหมวะ
ติดบอกว่า
ติดอยู่แต่ว่าเปลืองแก๊สที่ไหน
อยู่ เออว่าอยู่
มาแล้วครับเมนูไก่ย่างของเราครับคุณเต๋า นี่
คือไปแล้วโอ้
คือ
คือกูบอกว่าคือก็คือเฮียเชื่อกู โอ้กินแล้วครับสำหรับ ไก่ย่างของเราครับเดี๋ยวผมลองชิมดูก่อนนะคุณเต๋าเดว
เอาช่วย
โอ้เชื่อน็อต
โอ้ร้อนร้อนร้อนพี่ เป็นไงครับ
ยอด
แล้วให้มันอุ่นไปก่อนให้มันสุกก็ถึงก่อน
โอ้ โอ้ โอ้โอ้
นะครับ
กวบกวบกวบ
จับมา
หน้าผากอะไรอย่างนี้ โอ้ยร้อน
ให้เข้าเนื้อป่ะ
โอ้ยร้อน
บักหน้าที่
โอ้ยร้อน
ไปบังกูดำกูให้เอาไปกูบ่กินยังเรา
โอ้ยร้อน
ตอนแรกว่าจะทำอะไรนะสอง เดี๋ยวฟาง
ฟัง โอ้ยร้อน
ไม่มีฟางแล้วไม่มีปิ๊บ ฝนก็มาตกทำของแซ่บ เจ้าเคยย่างให้หนึ่งแล้ว
โอ้ยจับครับ
ไม่ได้
เจ้าก็ย่างเป็น
ต้องโชว์ความมันจะย่างให้หนึ่ง ย่างไก่โชว์
จังใดก็อย่าลืมติดตามคนใจรันด้วยนะครับ